สวัสดีค่ะ วันนี้เฟเฟจะมารีวิวรถไฟนะคะ เฟเฟจะมารีวิวห้องน้ำในสเอ้ยในห้องน้ำห้องน้ำในสถานีค่ะ ไปดูไปไปดูกันเลยนะคะ คือมีห้องอาบน้ำส่วนตัวค่ะ คือก็ใช้สาธารณะ มีของกินเยอะแยะเลยค่ะ มีย่างชานมไข่มุกโดนัทโอ้เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ เฟยเฟยกำลังจะขึ้นเครื่องแล้วนะคะ อร่อยค่ะ อร่อยมากๆค่ะ ทุกคนคะอย่าลืมไปกันนะคะ สถานีกลางบางซื่อค่ะ กรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ ตอนนี้กำลังจะขึ้นแล้วค่ะ ขึ้นไปขึ้นขึ้นเดิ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 นหาพี่เขาสวัสดีค่ะอ้าวขึ้นตัวตรวจต้อมตรวจตั๋วไม่เสร็จค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ใช้มือกดค่ะ แล้วก็เดินเดินเดินหาที่นอนตัวเองนะคะ เดินไปเรื่อยๆ เดินเดิน เดินไปเดินมาเดินไป เดินมา ในที่สุดก็ถึงแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะมาปิดผ้าม่านก่อนเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะเดินไปตู้เสบียงค่ะ อยู่ชั้นสองนะคะเนี่ยกำลังเดินไปเดินมา ไอก็ถึงตู้ อุ้ยยังยังอันนี้ก็คือเดินอยู่นะคะ อันนี้ก็ถึงตู้เสบียงแล้วค่ะ มีอาหารนำมากินเองนะคะ แนะนำเลยค่ะ คนที่มานะคะ ให้เอาชุดชุดกันหนาวแบบชุดนอนแบบขายาวค่ะ ขึ้นขึ้นนี้ขึ้นเครื่อง เอ้ยขึ้นขึ้นขึ้นรถไฟมานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันหนาวมากเลยค่ะทุกคน เฟเฟก็จะมานั่งกินข้าวก่อนนะคะ ทีนี้ก็มีก็สั่งของเพิ่มค่ะ อันนี้อันนี้อันนี้มีโค้กซีโร่ด้วยนะคะ อันนี้แม่ก็สั่งผลไม้มาเพิ่มค่ะ ถูกใจที่จานเป็นพระเอิมกระดาษค่ะ ถูกใจที่สุดเลยค่ะ อันนี้เฟเฟก็แนะนำเลยนะคะให้มาค่ะ แต่ว่าเฟเฟจะกินแล้วนะคะ เฟเฟแบบ มันเหมือนแบบ หนังเรื่องแบบ แบบอะไรอ่ะ นึกไม่ออกอะค่ะ นึก นึกไม่ออกเลยอะ มันก็อะไรอะ แล้วเฟเฟขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะตอนนอน อันนี้เฟเฟก็จะมารีวิวก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างห้องนอนเนาะ มีปลั๊กไฟค่ะ แล้วก็มี เอ่อมีมีเลยนะ มีที่กั้นค่ะ แล้วก็มีผ้าห่มนะคะ นุ่มมากเลยค่ะ แต่ก็ยังไม่พอค่ะ ต้องใส่เสื้อกันหนาวนอนค่ะ หนาวมากเลยค่ะ แล้วก็แบบ เออนอนนอนนอนเถอะเออบ๊ายบายค่ะ ตอนเช้าแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็เฟเฟดูวิวอยู่ที่อุดรค่ะ เฟเฟจะเดินทางไปที่หนองคายค่ะทุกคน อันนี้เฟเฟก็แบบชิลๆสบายๆแล้วก็ <laughs> แบบอารมณ์เพิ่งตื่นนอนเนาะ อืม เพิ่งตื่นนอน หยิบขวดน้ำมาให้ดูสักหน่อยค่ะ ขวดน้ำเป็นแบบนี้นะคะ อืม อืมเชลดีค่ะ พี่กับพี่ขา อันนี้ก็แบบดูวิวรถไฟชุมชนนะคะ อันนี้ถึงอุดรแล้วค่ะ เอ้ย อันนี้ถึงหนองคายแล้วค่ะ พูดผิดนะคะ อันนี้ถึงหนองคายแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เอิมสวัสดีค่ะ